สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำผู้ที่ใช้ดีบูน-เน่อีกคนนะครับ ซึ่งเป็นเยาวชนทีมชาติที่ผมฝึกซ้อมณปัจจุบันนี้นะครับ นั่นคือน้องโอเว่นนะครับ สวัสดีครับน้องโอเว่นครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นนักกรีฑาเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ ฝึกซ้อมอยู่ที่ สนามธรรมศาสตร์รังสิตโดยที่ผมเป็นผู้สอนอยู่นะครับน้องโอเว่นอาการที่ปวดเข่านี่เกิดจากอะไรนะ
เกิดจากการขึ้นบันไดอะครับ ขึ้นเป็นคอร์ส สาม
กี่รอบครับ
สามรอบครับ
สามรอบ
ใช่ครับ
สามรอบไปกลับนับหนึ่งหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ไปกับน้ำหนึ่งครับ
โอ้โหมันกี่รอบเนี่ย ไม่เบาเลยนะ
ครับ
ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะครับ
ครับผม
นะวันนั้นโอเว่นเขาขึ้นบันไดเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงไปกลับบันไดประมาณสิบช่อง แล้วก็สิบช่องไปกลับเท่ากับหนึ่งรอบวันนั้นเขาวิ่งไปสามรอบครับใช้เวลาเกือบชั่วโมงก็มีอาการนี้ขึ้นมาพอได้กินดีบูน-เน่แล้วเนี่ยก็ อาการดีขึ้นแล้วกลับมาลงคอร์ดในวันรุ่งขึ้นต่อได้ครับน้องโอเว่นเวลากินดีบูน-เน่เนี่ยกินยังไงนะ
ก็ชงใส่น้ำเย็นนะครับ
เช้าเย็นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เช้าเย็นเลย
เช้าเย็นเลย
ครับ
แล้วก็อาการตอนนี้เป็นไงบ้าง
อาการตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ กลับมาเดินได้เหมือนเดิมแล้วครับ
กลับมาเดินมาวิ่งได้ไหมหรือจะเดิน
ครับไม่ปวดแล้วครับ วิ่งได้ครับ
อ๋อวิ่งได้จะ ใครที่มีปัญหากระดูกและข้อต่อ ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาผมแนะนำตัวนี้เลยครับดีบูน-เน่ดูแลกระดูกและข้อต่อเราได้ดีจริงๆ